嗨，大家好 อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเรียนจง เรียนจีน กับเราซือไอลีนะคะ วันนี้เราซือจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษสำเนียงจีนนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ เราซือ แล้วภาษาอังกฤษสำเนียงจีนมันจะเป็นอย่างไรล่ะ อยากรู้กันใช่ไหมล่ะ อยากรู้ 我们跟老师一起去吧 ไปกันเลย เรามาดูคำแรกกันนะคะ 第一นะคะ คำแรกคำว่าอะไรนะคะ คำว่า 麦当劳 麦当劳 เอ๊ะ เอ๊ะ รู้นะว่าจะตอบอะไรกัน ไม่ต้องเหลาใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ 不对 ไม่ใช่คำว่าไม่ต้องเหลานะคะ 麦当劳คืออะไรนะ ติ๊กตอก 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 ติ้ง 对了 ถูกต้องค่ะ มันคือแมคโดนัลด์นั่นเองนะคะ 麦当劳ก็คือแมคโดนัลด์นั่นเองนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่านักเรียนมุสลิมเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทานแมคโดนัลด์ได้นะคะ เพราะมันไม่มีฮาลาลนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ 第二เรามาฟังคำที่สองกันนะคะ แล้วช่วยกันเดาซิว่ามันคือคำว่าอะไรนะคะ คำที่สองนะคะ คำว่า 肯德基 肯德基นะคะ แปลว่าอะไร ติ๊กตอก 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 对了 ถูกแล้วค่ะ มันคือคำว่า KFC นั่นเองนะคะ KFC นะคะ 肯德基 KFC นั่นเองนะคะ คำว่า 鸡 ก็คือคำว่าไก่นะคะ โอเค 非常好 เด็กๆยอดเยี่ยมไปเลยนะคะ ต่อไปคำที่สาม เรามาดูคำว่าอะไร คำนี้คุณครูคิดว่าเด็กๆสามารถตอบได้อยู่แล้ว มันง่ายมาก คำว่า 咖啡 咖啡 咖啡นะคะ 咖啡 ลองคิดดูซิ ให้เวลา 2 วิ ติ๊กตอก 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 非常好 มันคือกาแฟนั่นเอง 咖啡 coffee กาแฟ 咖啡 coffee กาแฟนะคะ 咖啡แปลว่ากาแฟนั่นเองนะคะ 第四เรามาดูคำที่สี่นะคะ คำที่สี่คืออะไร คำที่สี่ก็คือนะคะ คำว่า 沙拉 沙拉 沙拉คิดว่าแปลว่าอะไร ติ๊กตอก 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 บูม 对了 沙拉 สลัด 沙拉 สลัด 非常好 โอเค เรามาดูคำต่อไป คำที่ 6 第六 第六 นะคะ คำที่ 6 คือคำว่า 纽约 纽约 ฮะ อะไรนะ New Year ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ปูตุ้ย ไม่ใช่นะคะ New Year ให้เวลาคิด 2 วิ ติ๊กตอก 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 对了 เก่งมากค่ะ มันคือคำว่า นิวยอร์กนั่นเองนะคะ 纽约 นิวยอร์ก 纽约 นิวยอร์กนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคน เรามาต่อคำที่ 7 ของเรานะคะ 第七 คำว่า 谷歌 กูเก๋อ มันคืออะไรนะ ติ๊กตอก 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 对了 มันคือคำว่า Google นั่นเองเด็กๆคะ เก่งมากเลยค่ะ Google กูเก๋อ Google นั่นเองนะคะ ต่อไป 第八 เรามาดูคำที่ 8 คำว่าอะไร 三星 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 นะคะ 三星 คืออะไรเอ่ย อะไรนะคะเด็กๆ มันคืออะไรนะ ซันซิล ไม่ใช่ค่ะ ปูตุ้ย ไม่ใช่ซันซิลแน่นอนค่ะ คุณครู เราซื้อใบ้นิดนึง เป็นเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ คิดว่าเป็นอะไร เร็ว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  快点 对了 มันก็คือซัมซุงนั่นเองนะคะ 三星 ซัมซุงนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เย้ ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ย้อนกลับไปดูนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนะคะ เด็กๆฝึกออกเสียงบ่อยๆ ฝึกฟัง ฝึกพูดบ่อยๆนะคะ แล้วก็เด็กก็จะได้เก่งภาษาจีนกันนะคะ อย่าลืมติดตาม EP 2 สำหรับภาษาอังกฤษสำเนียงจีนนะคะ เดี๋ยวเด็กจะได้รู้ว่ามันมีอะไรที่มากกว่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ 再见。